มีโลกโซเชียลที่จะให้เราขัดแย้งมันไม่ใช่จากพี่หรือจากพี่โจ๊กเลยพี่น้องสื่อมวลชนเองที่นั่งอยู่นี้ก็แบ่งเป็นสองฝักสองฝ่ายที่อยากให้เป็นเนื้อเดียวกัน จากนี้ไปถ้ามีโลกโซเชียลที่พยายามจะให้เราขัดแย้งมันไม่ใช่จากพี่หรือจากพี่โจ๊กเลย แสดงก็ต้องมีขบวนการที่จะทำอย่างนี้แล้วพี่น้องประชาชน ข้าราชการตำรวจจะได้อะไรจากการที่พี่เป็นผบ.ตร.จริงๆเราไม่ได้มีความขัดแย้งเลย เราฟังจากสื่อโซเชียลเนี่ยผมบอกเลยจากวันนี้ไปเนี่ยถ้ามันมี โซเชียลที่ออกในลักษณะที่เหมือนผมออกพี่โจ๊กออกมันไม่ใช่ผมสองคนเลยนะ ผมอยากจะรู้ว่ามันก็ มีคนที่พยายามที่จะให้มันมีความขัดแย้งเกิดความขัดแย้งพี่น้องสื่อมวลชนเองที่นั่งอยู่นี้ก็แบ่งเป็นสองฝักสองฝ่ายใช่ไหมพี่อยากให้เป็นเนื้อเดียวกัน ถามว่าพี่เครียดไหมพี่ก็เครียดนะแต่ว่า ก็พยายามทำให้ดีที่สุดพยายามคอมโพไมซ์ให้ดีที่สุดไม่ให้เกิดภาพของความขัดแย้ง ทุกคนหวาดระแวงกลัวพี่โจ๊กอย่างนู้นกลัวพี่โจ๊กอย่างนี้กลัวเดี๋ยวมาแก้แค้นมา ศักดิ์ศรีลูกผู้ชาย มันพี่น้องๆจบมากันแล้วเนี่ยมัน ต้องเชื่อใจลูกผู้ชายถ้าเชื่อใจกันไม่ได้แล้วพี่น้องประชาชนจะเชื่อใจตำรวจยังไง